นะครับได้ข่าวว่ามีบุคคลนิรนามก็ไปยื่นถอดถอน นายกแล้วนะครับและคิดว่าก็คงจะมากันอีกหลายคดี นะครับ นะครับนะ นี่เขาบอกอะไรปุ๋มปนัดดาใช้ทุนตัวเอง5 ล้านนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ตระกูลชินวัตรนี่ต้อง50ครับเพราะมีเป็นแสนแสนล้านครับ เงินเยอะ นะครับนาฬิกาเรือนเราไป100 ล้านขายนาฬิกาสักเรือนช่วยนะครับนี่บุ๋มยังช่วยเลยเนี่ยดูข่าวเนี่ย นะครับในหลวงก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ 3,000 ชุดใน5 อำเภอเมืองน่าน นะครับ นะครับ ร้องยุบพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ นะครับ ก็มีคนไปร้องแล้วไม่ต้องห่วงนะแต่คงไม่ใช่ผมนะ ก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปต่อสู้คดีกันนะครับเพราะว่าก็มีคนไปร้องแล้วแต่คุณทักษิณบอกว่าไม่ให้ความสนใจไม่ให้ราคาคนพวกนี้ นะครับอยากร้องก็ร้องดังๆนะครับท้าทายไปท้าทายมาเดี๋ยวก็จะมีคนไปแจ้งความมีร้องเรียนกันเยอะแยะ เราก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะไปรอดไหม นะครับรัฐบาลคุณหนูเนี่ยไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้นายกอิงนะครับนายกมือใหม่นะลูกสาวคุณทักษิณ นะครับนะบริหารงานแบบ พ่อคิดลูกทำนะครับจุกรูนะครับ นโยบายนี้เขาเรียกว่าเลือกหนึ่งได้สอง นะครับเลือกลูกได้พ่อ นะครับดีไม่ได้ได้แม่ไปด้วยนะเขาเรียกว่าบริหารแบบครอบครัวชินวัตร นะ พ่อคิดลูกทำ นะพ่อเคยบอกเอาไงดีลูก <laughs> นะครับพ่อชี้แนะกับชี้นำมันก็เหมือนกันนะครับลูกควรจะทำแบบนั้นลูกควรจะทำแบบนี้มันก็คือการชี้นำชี้นำก็คือการครอบงำ นะครับนะฮะเพราะนั้นผมว่าแม่ก็เสียวอยู่ นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าคนที่จะมายื่นถอดถอนอะไรนายกอิงเนี่ย แม่งก็ไม่มีใครละครับคนในบ้านป่าครับ นะคนที่ชอบพูดว่าไม่รู้ ไม่รู้คนนี้แหละครับ นะครับแล้วก็เห็นชื่อนักร้องนักอะไรต่างๆเนี่ยพอเห็นชื่อเรืองไกรก็นึกถึงลุงป้อมเลย นะคนที่ชอบหยุมหัวนักข่าวคนนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการถูกร้องเรียนเนี่ยก็สูงโอกาสในการถูกยุบพรรค นะในพ้นจากตำแหน่งก็สูงสถานการณ์การเมืองเขาก็วิเคราะห์กันว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยแม่งก็มีความเสี่ยง นะครับมีความเสี่ยงว่าไม่รู้จะไปได้กี่วันกี่อะไรนะครับนะแหล่งข่าวเมื่อวานก่อนก็ไปนั่งกินไวน์กับนักการเมืองเขาก็บอกว่าถ้าดูไม่ไหวเขาแจกเงินเสร็จเขาก็ยุบสภาเลยเพราะถือมีผลงานแล้ว แจกประชาชนไปคนละหมื่นเสร็จก็อาจจะยุบสภาเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรอให้โดน ศาลรัฐธรรมนูญชี้ก็ได้นะครับมันมีหลายแนวนะบางแนวก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วครับคุณทักษิณแกเส้นใหญ่ใครๆก็ทำอะไรกูไม่ได้ขนาดติดคุกคดีคอร์รัปชัน 3-4 คดีกลับเมืองไทยยังไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับไม่มีอะไรที่คุณทักษิณทำไม่ได้ นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้ว นะครับนายกอิงนี่จะไปรอดไม่รอดอย่างไรเพราะว่าคนที่รอจะร้องเรียนอะไรแม่งเยอะ นะครับส่วน นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการทวงเก้าอี้ครับ ผมเคยได้ยินแต่เรื่องทวงหนี้แต่ตอนนี้ก็เป็นการทวงเก้าอี้ครับ นะครับบอกแล้วว่าจะให้เป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่ให้เป็นนาทีก็เลยต้องมีจดหมายทวงครับ จดหมายทวงหนี้เอ้ยไม่ใช่จดหมายทวงเก้าอี้รัฐมนตรี นะประเทศเรามาถึงวันนี้นะครับ จะเป็นรัฐมนตรีก็ต้องทวงนะถ้าไม่ทวงก็ไม่ได้นะครับพรรคพลังประชารัฐทำหนังสือทวงเก้าอี้นะฮะ ผมเคยแต่เห็นแต่ลูกหมีลิลลี่ ทวงหนี้ลูกหนี้นะเดี๋ยวนี้ครับต้องทวงครับ เมื่อไหร่พัชรวาทจะได้เป็น รัฐมนตรีน้องชายลุงป้อมนะครับต้องทวงครับไม่ทวงก็ไม่ให้ครับ เหมือนทวงหนี้แหละครับเหมือนลูกหมีลิลลี่ทวง คนคนหนึ่งอะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไหนบอกว่าจะให้น้องชายพี่ป้อมเป็นรัฐมนตรีก็ไม่เห็นเอาเอกสารมากรอกประวัติเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวนี้มันต้องทวงไม่ทวงก็ไม่ได้แล้วครับ นี่ไม่ทวงก็ไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีก็ต้องทวงครับ แหมดูมันบ้านเมืองเรามาถึงขนาดนี้ต้องทวงกันแล้วนะครับแสดงว่าตำแหน่งพวกนี้มันมีเงินมีทองมีผลประโยชน์เยอะใครๆก็อยากจะเป็น นะครับอันนี้ก็คือพรรคลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐส่วนอีกพรรคนะชื่อพรรคประชาธิปัตย์พรรคเก่าแก่ครับ ในพรรคก็ฟาดกันครับระหว่างท่านอดีตนายกชวนกับท่านหัวหน้าปัจจุบันท่านเลขานะครับ พี่ชวนแกก็บอกว่าไม่อยากจะร่วมรัฐบาลนะครับอยากจะเป็นฝ่ายค้านเพราะเคยด่าทักษิณด่า ไทยรักไทยด่าเพื่อไทยไว้เยอะวันนี้จะกลับ ไปรวมกับคนที่เราเคยด่าเขามันก็ดูน่าเกลียด นะครับคุณชวนก็ไม่อยากจะร่วมนะแต่ท่านหัวหน้าพรรคเฉลิมชัยกับท่านเลขาเดชอิศอยากจะร่วม นะครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กันคนละทิศคนละทางนะ ท่านเลขาก็บอกว่า คุยกับพรรคเพื่อไทยแล้วเดี๋ยวเราจะได้2ตำแหน่ง <laughs> ส่วนหัวหน้าพรรคบอกเดชอิศอย่าเพิ่งไม่ใช่คลาดเคลื่อนแล้วเขายังไม่ได้เชิญเราเลยคลาดเคลื่อนแล้วมติพรรคก็ยังไม่มีจะร่วมรัฐบาลเนี่ยมันต้องมีมติพรรค นี่ก็ต้องทวงครับ เราอยู่ฝ่ายค้านก็ไปทวงรัฐบาลไปทวงทักษิณไปทวงอิงนะครับ เมื่อไหร่จะให้รัฐมนตรีกับเรานะครับเราอยู่ฝ่ายค้านแต่หัวใจรัฐบาลครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็มันก็แสดงออกกันนอกหน้า เข้าตำราด้านได้อายอด นะสมัยนี้ต้องด้านได้อายอดนะครับ นะถ้าเราอยู่เงียบๆติ๋มๆก็เขาก็ไม่ให้หรอกครับเราก็ต้องทวงกันออกสื่อนี่แหละครับ ทวงเก้าอี้ทวงอะไรล่ะครับ นะครับก็เพราะเราอยากเป็นเนี่ย นายหัวชวนก็บอกว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้อยากเป็นแต่คนที่อยากเป็นน่ะคือหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคบอกเขาไปเลยว่าเราอยาก นะครับนะความอยากเป็นเหตุสังเกตง่าย นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการทวงเก้าอี้แล้วก็ทวงหนี้นะ ทวงทั้งเก้าอี้ทั้งทวงหนี้นะพี่น้องประชาชนครับ นะเข้ามาดูพี่เดเยอะๆมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดนะครับนะภาพเสียงชัดเจน นะครับก็เดี๋ยวคนก็จะไปร้องนะครับร้องเรื่องสนามกอล์ฟอัมพายร้องเรื่องข้อสอบรั่วสมัยจุฬาร้องเรื่องหุ้น ร้องบานนะครับเดี๋ยวนะนายกคุณหนูเนี่ยจะโดนหลายดอกอ่ะ ก็หวังว่าคุณหนูจะพิสูจน์ตัวเองนะครับให้ประชาชนเห็นว่าคุณหนูก็สามารถเป็นนายกได้นะครับถึงแม้สำนักโพลจากนิด้าก็บอกว่าประเทศไทยปกครองด้วย นะระบบสองพ่อลูกครับตระกูลชินวัตร นะพ่อคิดลูกทำครับนะ แต่ถ้าให้ลูกคิดนี่ลูกคงอยู่ไม่ได้ละครับ คงไม่มีสติปัญญาเพียงพอนะครับเพราะว่าสำนักโพลบอกว่า อุ๊งอิ๊งจะบริหารประเทศโดยไม่มีพ่อไม่ได้ นะขาดพ่อไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับเพราะฉะนั้นก็เราบริหารนะครับเลือกหนึ่งได้สองครับเลือกลูกได้พ่อจุกรู พ่อไปจังหวัดน่านไอ้พ่อไปเชียงรายลูกไปแล้วไปน่านนะครับก็คนละจังหวัดนะก็ช่วยกันดูแลประเทศครับ นะช่วยกันดูแล นะช่วยกันดูแลนะครับประเทศไทยนะครับเราระบบสองพ่อลูกครับ นะมันจอดได้ไหมนะครับลองดูสิ เนี่ยตรงนี้ได้ไหม ลองถามได้ไหม นะครับ ให้มันตรงนะครับ ก็อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าบ้านเรานะครับถ้าเราอยากเป็นรัฐมนตรีเราก็ต้องทวงเหมือนทวงหนี้ นะครับเขาไม่ให้เราเป็นเราก็เสนอหน้าไปเป็นเช่น นะครับลองไปถามก็ดูได้ลงไปก่อนเนี่ยลงไปถามว่าจอดได้ไม่ได้ไง นะครับนะ ครับ ต้องให้มันชิดซ้ายหน่อยไหมหรือไงลองดูห่างไว้ซ้าย นะครับนะดูซ้ายห่างไหม ห่างไปไหม เอาแจ๋วหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นก็บ้านนี้เราก็ ต้องเป็นหน้าด้านครับด้านได้อายอดจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ นะ3 จังหวัดเปิดการมองเห็นวิศอะไรอะ วันศุกร์นะครับขอบคุณครับ นะครับ นะ นะครับก็เอาเงินมาแจกเงินส่วนตัวแจกบ้างนะครับคุณทักษิณแกรวยครับ นะรวยมากนะครับคุณ อุ๊งอิ๊งก็รวยมากนะครับใส่เสื้อตัวเราเป็นแสนนาฬิกาเรือนเราเป็นร้อยล้านนะครับ นะครับนะครับนะครับก็สบายๆครับ เมื่อ 2-3 วันเนี่ยผมทำคดีนะครับเหตุเกิดที่สุพรรณบุรีถนนสุพรรณบุรีอู่ทองหรือไงอ่ะ ก็ปรากฏก็ขยายถนนทำถนนซ่อมถนนนะไม่มีป้ายสัญญาณเตือนไม่มีไฟเตือนมืดเลยครับ ลูกความผมวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตกไปแล้วครับ นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกเคลื่อน ศาลพิพากษาให้กรมทางหลวงกับผู้รับเหมาร่วมกันรับผิด 1.6 ล้านนะครับ 1,600,000นะครับ แล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมากองปราบไปจับบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะทำถนนครับ ไฟมืดไม่ติดสัญญาณคนได้รับอันตรายแก่กายครับศาลออกหมายจับนะครับกองปราบไปจับมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานราชการเนี่ยปล่อยปละละเลยนี่มันผิดนะ ดีไม่ดีโดนทั้ง157โดนทั้งประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยต้องโดนดำเนินคดีหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนก็ลองไปคิดดูอะ ถ้าเราคิดว่าเสียหายเราก็ไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่าน ทนายความใกล้บ้านท่านนะไม่จำเป็นต้องปรึกษาผมนะครับปรึกษาใครก็ได้ครับใกล้บ้านท่าน เนี่ยทนายปากซอยก็ได้ปรึกษาว่าเนี่ยเราจะฟ้องได้ไหมอะไรไหม นะครับนะเพราะว่าบางทีก็จะไปฟ้องเฉพาะ ไอ้คนที่ เป็นผู้รับเหมานะครับก็ฟ้องหน่วยงานราชการดีไหมอย่างยาดองเนี่ยใครมีหน้าที่ต้องปราบปรามเรื่องยาดองตำรวจเกี่ยวข้องไหมปล่อยปละละเลยไหมรับสวยไหมเขตรับสวยไหมสรรพสามิตรับสวยไหมเทศกิจรับสวยกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการปล่อยให้ขายยาดองในกรุงเทพมหานครผู้ว่ากทมต้องรับผิดชอบไหมหรือว่าเป็นผู้ว่าแล้วลอยตัว นะครับนะผู้ว่ากทมทำไมปล่อยให้มีการขายยาดองได้ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะฮะ นะครับ นะครับ